ใครว่ามานอนกรนใกล้ใกล้กู
พ่อแม่ตื่นได้แล้วหนูหิวข้าว
หาอะไรวะนี่ที่นี้คือที่ไหน
ดูแล้วเหรอ ที่รัก
หาอะไรใครที่รักมึง
นี่แม่เป็นอะไรเหรอ
ไม่นะไม่จริง พวกแกเป็นใคร และที่นี้คือที่ไหนหรอ
ผมก็คือผัวของเธอไง ส่วนนั้นมีนาลูกเราเอง
ไม่จริงไม่เชื่อ ไม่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 จริง โอ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าความจริง บ้าไปแล้วฝันอะไรแบบนี้ นี้มันเจ็ดโมงแล้ว อาบน้ำไปโรงเรียนดีกว่า โรงเรียน สวัสดีครับครู
มาช้าอีกแล้วนะ การิน
มาช้าดีกว่าไม่มานะครูไปละ ขอโทษครับพี่
นี่นายรีบไปไหนวะ
ผมจะไปเข้าห้องพอดีมันสายละ ขอโทษนะครับ
อ้าวกูยังไม่ได้ให้ไปไปซะแล้ว ชนล่างนี่แบบนี้ต้องโดน ไปเข้าห้องก่อน หลังเลิกเรียนเจอแน่ไอ้หน้าอ่อน นั่นเนมานั่นละ
เด็กห้องมสามในห้านี่หว่าคนนี้หรอที่เดินชนหนุ่มฮอตอย่างนายแล้วเดินหนี
สวัสดีครับพี่ ทำไมรู้สึกคุ้นหน้าจังเลยวะ อย่าบอกนะว่านาย จะคือผู้ชายในฝัน
นี่นายชนแล้วนี่ฉันรอ
เปล่านะผมก็ขอโทษแล้วนี้
หรือว่าแกจะหาเรื่องเข้าใกล้ฉัน
หาอะไรนะฉันจะทำเพื่ออะไรกัน
ก็ไม่แปลกที่คนจะชอบนายนะโอวันทางผู้หญิงหรือผู้ชาย
หาชอบหรอโอยจะบ้า ใครจะไปชอบลง
มีแกว่าอะไรนะ
คนอื่นชอบได้ไง หน้านิ่งนึกว่าหุ่นยนต์เดินได้
นี่แกไอ้หน้าอ่อน อยากโดนรอ
โดนอะไรนะ
ฉันก็อยากรู้ว่าถ้าฉันอยู่ใกล้แบบนี้ยังจะปากดีอีกไหม
คือพี่จะทำอะไรผมใกล้เกินไปละ ผมหายใจไม่สะดวก
ก็ทำแบบที่นายไม่เคยคิดนาย
ถ่ายเก็บไว้ดีกว่า
นี้พี่จะจูบผมจริงๆหรอ
แล้วแกจะรู้ว่าพี่มีดีแค่ไหน
นี่คือจูบแรกของผมนะเนี่ยไม่นะ โปรดติดตามตอนต่อไป ใครชอบอย่าลืมติดตามไว้นะ